สวัสดีครับ FC ทุกคนครับผมสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับและก็ FC ทุกคนครับ มื้อนี้บ่ได้ทักเด้อครับมื้อนี้บ่ได้ทัก แต่ว่ามื้อนี้สิเอาหยังมาเว้าให้ฟังครับผม พอดีผมเอาเศียรพ่อแก่นี่จากลูกค้านี่มาถักบ่อยครับ คนเอามาถักหลายหลายนี่ครับเศียรเนี่ยครับเขาเอิ้นเศียรพ่อแก่ เป็นเศียร พระฤาษีนี่แหละครับ บาดก็มี FC หลายคนเพิ่นถามเขามาว่า เป็นความหมายจังใดจังซี่นะครับเพิ่นอยากรู้ว่า เศียรนี่คนคืออัน นับถือหลายหรือว่าเอามาแขวนหลายเด็กเพราะหยังเพิ่นเป็นที่ไปที่มาจังใดจังซี่นะเพิ่นถามมาครับ ผมก็เลยต้องไปศึกษามาเบิ่งครับว่า ที่ไปที่มานี่เป็นจังใดคนคือเคารพนับถือเพิ่นหลายนะครับ นี่ครับ นี่ลักษณะครับก็เป็น เศียรเป็น เศียรฤาษีล่ะบอกง่ายๆครับ เศียรพ่อแก่ ส่วนมากคนที่เคารพนับถือนี่ก็สิเป็นพวกนักแสดงศิลปินจังซี่นะครับเป็นพวก นาฏศิลป์พวก ดาราจังซี่ครับ พวกงานฝีมือจังซี่ครับแบบผมจังซี่ครับ พวกงานฝีมืองานศิลป์งานสร้างประเภทนี้แหละครับ ผมไปศึกษาเบิ่งครับ จังได้ฮู้ว่าที่ไปที่มานี่เป็นจังใดครับ แต่ต้องย้อนไปนะครับย้อนไปในอดีต สมัยพระพุทธเจ้าก่อนพระพุทธเจ้าครับ 2,500 นี่เพิ่นเว้าเป็นตำนานมาให้ฟังเนาะครับเนาะ เพิ่นว่า พ่อแก่นี่ก็คือ พระฤาษีแหละครับสมัยนั้นครับ สมัยที่ว่าพระพุทธเจ้าเฮายังบ่ทันได้ตรัสรู้นะครับ พระพุทธเจ้าเฮาก็ยังเป็น คนธรรมดาอยู่จังซี่นะ แล้วตอนนั้นสิมี เวลาสิไป เรียนหนังสือหรือว่าเรียนวิชาต่างๆต้องไปศึกษาจากพระฤาษีนะครับเป็นพวกดาบสพระฤาษี เพิ่นก็สิสอนนั่นสอนนี่จังซี่นะครับเป็นเปรียบเสมือนครูล่ะเปรียบเสมือนครูสมัยนี้ครับ บ่ว่าสิเป็นงานสร้างงานศิลป์ต่างๆครับก็ต้องไปเรียนนำพระฤาษี อ่านออกเขียนได้ก็ต้องไปเรียนนำพระฤาษีครับพวกพระฤาษีพวกดาบสจังซี่นะครับ พวกศิลปินพวกนักแสดงพวก เล่นลิเกจังซี่ครับ ถึงเวลาเพิ่นก็สิไปไหว้ครูแล้วก็ครอบครู โดยเศียรพ่อแก่นี่แหละครับ สิเฮ็ดให้การแสดงเขาลื่นไหลมีชื่อเสียงนะครับ มีความเชื่อกันจังซั่นนะครับ เพิ่นสิไปครอบครูถึงเวลาเพิ่นก็สิไปครอบครูครับพวกที่เพิ่นเรียน บ่ว่าสิเป็นนักแสดง หรือว่าพวกหมอร้องหมอลำจังซี่นะครับ นี่ครับ เหรียญนี่ก็สวยครับ เหรียญนี่ก็สวย ข้างบนนี่เขาประดับเป็นเหมือนเพชรนะครับเหมือนเพชร นี่ครับข้างหลังที่เป็นจังซี่ สมัยก่อนไอ้ ตอนที่พระพุทธเจ้ายังบ่ได้ตรัสรู้นี่เพิ่นก็ไปเรียนนำพระฤาษีคือกันครับเปรียบเสมือนครูนะครับ ครูคนแรกเพิ่นนะเพิ่นก็ไปเรียนนำพระฤาษีนี่แหละครับ สมัยนั้นก็คงสิมีเรียนนั่น เรียนหนังสือแน่เรียนวิชาอาคมแน่อย่างประเภทนี้นะครับ บัดนี้หลังจากพระพุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วไอ้บทบาทของพระฤาษีก็สิค่อยๆหายไปครับ บทบาทที่หายไปว่าง่ายๆคนเข้ามา ศรัทธาใน ตัวพระพุทธเจ้าแล้วครับ พระฤาษีพระดาบสต่างๆก็เหมือนลดบทบาทลง แต่ว่า เขาก็ยังนับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ล่ะครับเพิ่นก็เป็นครูบาอาจารย์มาก่อน ก็เลย เคารพกันมาตั้งแต่สมัยพุ่นแล้วครับผม คือสิคู่กันมานะครับ คือสิคู่กันมากับศาสนาพุทธ เหมือนพราหมณ์กับพุทธก็อยู่คู่กันไปครับ พิธีกรรมต่างๆ ก็ยังคงอยู่ครับ นี่ครับเอาไม้เบิงที่ว่าเขาเจ้าเอาไม้ผมถักนี่ครับเนี่ย เดี๋ยวเขาเจ้าก็ถักแบบ เฮ็ดเป็นหม่องห้อยวัตถุมงคลนำครับนี่ ผมก็สิมาถักจังซี่ครับคนนิยมครับคนนิยม คนมัก ก็เปรียบเสมือนเฮาระลึกถึงครูบาอาจารย์แหละครับ เว้าง่ายๆ เปรียบเสมือนครูอะ มันเปรียบภาษาชาวบ้านก็คือ พ่อแก่นี่ก็คือเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งอะครับ เขาก็เลยนับถือกันมา พวกแสดงหนัง พวกไอ้เล่นละคร พวกเล่นลิเก หมอร้องหมอลำจั่งซี้นะครับ นักร้องจั่งซี้ครับ สินิยมครับ สินิยมเอามาแขวน ให้เป็นเหมือนครูบาอาจารย์มาอยู่ใกล้ๆนะครับ การแสดงการหยังก็สิได้ราบรื่นนะครับ มันมีความเชื่อกันจั่งซั้นนะครับเนาะ มันก็เลยเป็นที่นิยม คือเฮามีครูบาอาจารย์มาอยู่ใกล้ๆ เฮาก็อุ่นใจนะครับ เวลาเฮาสิแสดง หรือว่าเวลาเฮาสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ แล้วแต่ผู้ใดครับ แต่ว่าพวกนักแสดงเขาสิเอามาไว้ให้อุ่นใจนะครับ ก่อนที่ขึ้นแสดงมันก็สิมีวิธีบอกกล่าวครับ มีคาถาบอกกล่าวพ่อแก่ครับ นักร้องแทบทุกคนแหละครับ ต้องมีครับ ต้องมี เปรียบเสมือนครูบาอาจารย์ บ่ว่าสิเป็นหนังตะลุง มโนราจั่งซี้มีเบิดครับ นี่อันนี้บ่ทันได้ถักอยู่ครับ เพิ่นก็สิให้ถักลักษณะนี้แหละครับ ถักลักษณะนี้ บางคนเพิ่นก็ถักแต่ตัวนี้แล้วก็แขวน ก็มีคือกันครับ นี่ครับ สำหรับไผที่บ่ทันมีก็หามาได้ครับ หามาแขวนได้ สำหรับพวกไอ้งานศิลปะครับ สรุปให้ฟังนะครับเนาะ พ่อแก่ก็คือเปรียบเสมือนครูคนแรกๆครับ เปรียบเสมือนครูคนแรกนะครับ สำหรับผู้ใดที่ถามมาครับ มื้อนี้ก็มาให้ มาบอกมาเว้าให้ฟังให้กระจ่างครับ บางคนเพิ่นก็ถามว่าพ่อแก่นี่คือผู้ใดจั่งซี้นะครับ ก็คือเป็นพระฤาษีครับ เป็นคนสอนวิชาความรู้สมัยก่อนนะครับ คนก็เลยนับถือเป็นเหมือนครูคนแรกๆครับ คนก็เลยที่ทำการแสดงหรือว่าเฮ็ดงานศิลป์อันนั้นอันนี้เขาก็สิไหว้เหมือนเฮาระลึกถึงครูบาอาจารย์แหละครับ เหมือนเฮาระลึกถึงเพิ่นนะครับ ก็ถือซะว่าเป็นครูครับเป็นครูคนแรกนะครับท่านเว้าแบบภาษาชาวบ้านเฮาเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้ใดสิ มีความเชื่อความศรัทธาครับ เฮามีไว้ ก็อุ่นใจครับเวลาเฮาเฮ็ดงานพวกศิลปะ หรือว่าเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเป็นหมอลำจังซี่นะครับ เฮาก็เอาไว้อุ่นใจสินะ เพราะให้ปลุกใจเพราะให้อันกำลังใจนะครับ อันนี้ก็บ่ได้ผิดหยังครับบ่เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนเฮานับถือ เวลาเฮาสิขึ้นแสดงหรือว่า เฮ็ดอีหยังนี่เฮาก็สิระลึกถึงครูบาอาจารย์ผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเป็นสิ่งที่ดีบ่น่าจะ ผิดอีหยังครับ ครับมื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปครับผมมื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับผม